เห็ดไคครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อ เห็ดอิหยังมาออกจังซี่ จังซี่ เท้า เท้า โอ้ย เป็นงามครับ เอาบ่เอาคนอื่นก็เอา แต้มน้อยๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่แต้มน้อยๆ งามมาก พี่น้อง โอ้ย ตุ๊ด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  ตุ๊ด โอ้ งามเป็นงามครับ งามเป็นงามเลย นี่ครับ โอ้ย กำลังพ่นนะครับ แนมไปขาวๆ นี่นะครับ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย เป็นดอกหนึ่งนะครับ เห็นบ่นี่ ขาวๆ โอ้ย ตุ้ยตุ้ยตุ้ย พี่น้องเอ้ย หม่องละดอก แต่ก็ไคก็บ่พ้อ งามครับ งาม งาม เห็ดไคมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำกันเด้อครับ ให้หนูแปลงไว้ให้ ให้หนูแปลงไว้ให้นะครับ โอ้ย นี่อันหนึ่งนะครับ เอาบ่เอาเขาก็เอาเลยครับ เป็นเขาต้องเอา เคลียร์เอาครับ สามแต้ม ก็จะได้ยังนี่ นะเฒ่า เบิ่งหูนี่เด้อ เบิ่งข้างนั้นนำ นี่แต้มหนึ่งนี่ แต้มหน่อย โอ้ มันหน่อยนะครับ ปีมัน ป่านี่ผมเคยถ่ายทำ อัปโหลดลง ป่าเห็ดไคนะครับ ป่านี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาส่องผู้เดียวผมนะครับ ยายหนูบ่ได้มานำ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย มีแต่เห็ดไค คือว่าแหละ แต่ละปีมันจะบ่คือกัน บ่เหมือนกันนะครับ นี่ก็มาสองคนกับยายหนูคือเก่า มาเลาะเบิ่ง หาเบิ่ง ยินข่าวว่าเห็ดออก ก็ยังบ่เห็นดีปานใด เดี๋ยวเห็นเห็ดผมจั่งจะถ่ายทำให้เบิ่งครับ นี่ตามที่ผมบอกนี่ เห็นบ่นี่ มันเป็นขี้ดินทรายนะครับ จะเก็บง่าย มาเทื่อใดนี่มันได้อยู่เลยครับ ครับ จะในดินมาเลยนะครับ ส่ำนี้เฮาก็ต้องเอา บ่เอาบ่ได้นะครับ คนอื่นมาเพิ่นก็เอา บ่เอาคนอื่นก็เอา บอกกันบ่ได้ ใครเห็นผู้นั้นเอา ใครเจอผู้นั้นเอา มาหาเห็ดกัน นี่ครับ โอ้ย ดอกหนึ่งเกือบมันบ่เห็นนะครับเนาะ เอฟซีนะครับ เบิ่งเอาครับ เห็นบ่ มันจะใหญ่มาแต่ทางดินเลยนะครับ งามอยู่ เท่าใดเอาส่ำนั้นนะครับ ที่จริงมันออกลงไปตลอดเลยนะครับ เอามาเบิ่งเถาะ โอ้ บ่ได้ครับ บ่ได้ บ่ได้ ไป เจอกันต่อไป โอ้ย เด้อ เห็ดไคเด้อ โอ้ย โอ้ย งามดีครับ มาเด้อ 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 เห็ดไคเด้อ มาแล้วนะครับ โอ้ย บาน บานแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่ง ตูมบ่เห็นนะครับ โอ้ย สามแต้มงาม งาม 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 โอ้ย งามแฮงครับ อันนี้เพิ่นแม่นเห็ด อันนี้เพิ่นแม่นเห็ดเผิ้งขาลายนะครับ เผิ้งขาลายนะครับ